ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับใครที่เอาโค้ดของพี่ไปใส่เนาะสำหรับใครที่ได้โค้ดแล้วหรือว่าได้ของแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปพี่แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับน้องๆงั้นเราไปเอาโค้ดกันเลยดีกว่าเนาะน้องๆเนาะไปกันเลย Let's go ก็กราบสวีดัสสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องของพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้พี่ก็จะมาแจกโค้ดอีกแล้วนะครับโค้ดที่พี่เอามาวันนี้ก็เป็นทางด้านของ skin ปืนเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ skin ปืนก็เข้ามาเอาในโค้ดของพี่ได้หรือว่าเข้ามาเอาในช่องของพี่ได้นะครับน้องก็อยู่ใต้คอมเมนต์หรือว่าใต้คลิปเลยนะครับน้องก็สามารถเอาไปใส่ได้ทุกคนเนาะแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์เนาะพี่ก็จะมาทำการโหวตหรือว่าทำการเล่นกิจกรรมนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะกิจกรรมก็มีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆที่ให้น้องๆโหวตเนาะหมายเลข1จะเป็นอะไรหรือว่าหมายเลข2จะเป็นอะไรก็รอดูได้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปพี่เป็นคลิปแรกนะครับน้องๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับที่สำคัญไปกว่านั้นอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ลงไปเนาะเพราะว่าพี่แจกของน้องๆก็จะได้ไม่พลาดนะครับถ้าน้องๆกดกระดิ่งไว้เพราะมันจะขึ้นแจ้งเตือนเนาะน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็ไม่เข้าใจกิจกรรมนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะอธิบายนิดนึงเนาะว่ากิจกรรมทำยังไงอะไรยังไงนะครับน้องๆก็คือกิจกรรมก็เหมือนวันนี้นะครับมันจะมีหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับให้เราโหวตนะครับเราก็สามารถโหวตได้เนาะไม่ว่าจะเป็นหมายเลข1หรือหมายเลข2นะครับถ้าน้องๆโดนใจอะไรก็โหวตหมายเลขนั้นนะครับแล้วก็สามารถโหวตให้มันชนะนะครับแล้วก็วันอาทิตย์ตอน7โมงเช้านะครับก็รอรับของได้เลยนะครับน้องๆพี่ก็จะทำการแจกของที่หมายเลขนั้นชนะนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับกิจกรรมหมายเลขโหวตนะครับหรือว่าหมายเลขที่จะให้โหวตนะครับน้องๆแล้วก็ถ้าน้องชอบอันไหนก็โหวตอันนั้นนะครับแล้วก็พี่เพิ่งสร้าง clan ใหม่นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามา test clan ได้เนาะส่วน clan จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สำหรับใครที่ยังไม่มี clan อยู่นะครับก็สามารถเข้ามา test ได้เนาะก็จะได้ test กับพี่โดยตรงแล้วก็ test กับที่ปรึกษา clan ของพี่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยาก test นะครับน้องๆก็ขอคนที่จริงจังแล้วก็พร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับแล้วก็กิจกรรมใน clan ก็แบบว่าใครขึ้นแดงได้ก่อน1อาทิตย์นะครับก็จะได้ 1,000 เพชรแล้วก็ใครที่แบบว่ามีตี้โหดแบบว่าไปวอลตี้โหดได้ชนะมาพี่ก็จะทำการแจก 1,000 เพชรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมากมายนะครับที่จะแจกนะครับน้องๆก็แบบว่าไล่ค่าหัวพี่หรือว่าไล่ฆ่าพี่แล้วก็ได้ค่าหัวพี่นะครับ 1,000 เพชรนะครับก็มีกิจกรรมมากมายเนาะใน clan นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้า clan ของพี่เนาะแล้วก็ส่วนกิจกรรมวันนี้นะครับน้องๆก็คือกิจกรรมที่พี่จะให้โหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆก็คือสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมีตัวละครใช้นะครับเดี๋ยวพี่เข้าไปตรงร้านค้าก่อนเนาะว่าพี่จะให้โหวตอะไรนะครับน้องๆส่วนสำหรับใครนะครับน้องๆที่อยากได้ตัวละคร A หลอกนะครับหรือว่าสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากได้ A หลอกนะครับก็สามารถโหวตหมายเลข1ได้นะครับน้องก็คือบวก1เนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้บัตรกาลิน่าก็สามารถโหวตหมายเลข2นะครับส่วนตัวละคร A หลอกนะครับก็หมายเลข1นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็เข้าไปที่คอมเมนต์แล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับน้องๆก็ถ้าคอมเมนต์ไหนชนะหรือว่าหมายเลขใดชนะนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกวันอาทิตย์ตอน7โมงเช้านะครับก็ง่ายๆเนาะก็แบบว่าอยากได้ตัวละคร A หลอกก็คอมเมนต์หมายเลข1นะครับถ้าอยากได้บัตรกาลิน่าก็คอมเมนต์หมายเลข2นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน วันอาทิตย์เดี๋ยวพี่จะมาแจกตอน7โมงเช้านะครับก็ใครที่เร็วหรือว่าตาดีก็จะได้ไปนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่เข้ามาเอาโค้ดนะครับมันจะเป็นโค้ดนะครับวันอาทิตย์นะครับก็สามารถเข้ามาเอาโค้ดได้แล้วก็เอาไปใส่ได้นะครับน้องๆในนั้นก็จะมี ตัวละครเอหลอกนะครับถ้าเป็นโค้ด5บัตร Garena นะครับพี่จะโอนโดยตรงหรือว่าถ่ายให้โดยตรงเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันนี้นะครับน้องก็สำหรับใครที่อยากได้ตัวละครเอล็อกก็โหวตตัวละครเอล็อกนะครับส่วนใครที่อยากได้บัตร Garena ก็โหวตบัตร Garena นะครับก็แบบว่าใครที่มีตัวละครเอล็อกก็ไม่ต้องโหวตตัวละครเอล็อกนะครับก็โหวตบัตร Garena ก็สามารถเอาบัตร Garena ไปเติมแล้วก็ได้เพชรนะครับน้องส่วนใครที่ไม่มีตัวละครเอล็อกก็สามารถโหวตเอล็อกนะครับน้องให้มันชนะแล้วก็พี่ก็ทำการแจกตัวละครเอล็อกให้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็แบบว่าใครที่มีเพชรอยู่แล้วหรือว่าใครที่มีตัวละครเอล็อกอยู่แล้วก็โหวตบัตร Garena ได้นะครับส่วนใครที่ไม่มีตัวละครเอล็อกก็สามารถโหวตตัวละครเอล็อกได้นะครับก็หมายเลขใดจะชนะก็มารอลุ้นดูอีกทีนึงเนาะก็วันอาทิตย์นะครับน้องๆตอน7โมงเช้านะครับก็เข้ามาดูเนาะว่าหมายเลข1กับหมายเลข2อะไรจะชนะนะครับน้องก็รอลุ้นดูอีกทีนึงเนาะงั้นเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันบ้างเนาะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกที่เขาแนะนำมาหรือว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็เป็นชุดลิงตัวนี้เนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ตัวละคร rare ๆหรือว่าอยากได้ชุด rare ๆนะครับก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ชุดลิงนะครับน้องก็มี ice wall ด้วยแล้วก็ท่าทางด้วยแล้วก็บัตรปืนแล้วก็เพชร999เพชรเลยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็มีกล่องปืนด้วยนะครับก็ถือว่าคุ้มกันเลยทีเดียวนะครับส่วนพี่ก็จะเล่นเหมือนกันนะครับกับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่มีอยู่1,000เพชรนะครับก็ไม่รู้เนาะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับน้องก็จะไปเล่นที่หลังแล้วกันสำหรับวันนี้พี่ก็ยังไม่เล่นให้ดูเนาะ เดี๋ยวพี่จะ สุ่มให้ดูแล้วก็ไปใส่ให้ดูนะครับน้องๆสำหรับชุดลิงตัวนี้ แล้วก็ในส่วนกิจกรรมต่อมานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยเนาะก็สำหรับใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าเล่นตัวละครผู้ชายนะครับก็สามารถเข้ามาสุ่มตรงนี้ได้นะครับก็แบบว่ากล่องสุ่มอยู่ที่ร้านค้านะครับก็เข้าไปที่ตรงกล่องแล้วก็สุ่มได้นะครับกล่องหนึ่งอยู่ที่25เพชรเองนะครับก็สามารถไปสุ่มได้เนาะแล้วก็ถ้าคนที่โชคดีหน่อยก็จะได้ในกล่องนะครับแต่ถ้าไม่โชคดีก็สามารถเอาเหรียญนะครับหรือว่าโคเคนนะครับมาแลกได้เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นนะครับน้องๆแล้วก็กิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็แบบว่าให้น้องๆนะครับเอาตัวละคร2ตัวนี้นะครับตัวละครตัวแรกเนาะก็เอาไปทำลายรถนะครับ15 คันนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนตัวละครตัวที่2นะครับเพียงแต่น้องเอาเข้าไปเคลื่อนที่ในแมปเนาะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหรือว่าขับรถหรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นการเคลื่อนที่ก็ สะสมให้มันครบตามจำนวนที่เขาบอกเนาะก็จะได้ตัวละครตัวนี้นะครับไปไซส์กันเลยแบบฟรีๆ3วันกันเลยทีเดียวนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับก็ถือว่าสวยแล้วก็น่ารักกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โปรไฟล์ตัวนี้ก็ทำตามกิจกรรมที่เขาบอกเนาะแล้วก็ทำให้ครบตามจำนวนที่เขาแบบว่ากำหนดไว้ด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยก็สามารถเอาไปแลกได้นะครับน้องแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับก็เป็นการ์ด Booyah ตัวนี้เนาะก็สามารถไปสุ่มได้ใน Lucky Royale นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนการ์ด Booyah ตัวนี้ก็จะหมดวันแล้วนะครับใครที่อยากได้ M8 หรือว่า M14 นะครับหรือว่าลูกซองหรือว่า M60 นะครับก็สามารถไปสุ่มได้ที่ Lucky Royale เนาะแล้วก็มันใกล้จะหมดวันแล้วนะครับน้องๆก็ถือว่ากิจกรรมแบบนี้ก็ไม่ได้มีบ่อยนะครับกับกิจกรรมแบบว่า ให้แบบสุ่มแล้วก็แลก skin ได้1 skin แบบฟรีๆหรือว่าถาวรกันเลยนะครับแบบไม่ต้องสุ่มเยอะเนาะถ้าสุ่มได้การ์ด Booyah ตัวนี้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะ ส่วนกิจกรรมก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับน้องๆงั้นเราไปดูที่ร้านค้ากันบ้างเนาะว่ามีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างสำหรับร้านค้านะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกที่อัปเดตเข้ามาก็น่าจะเป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือชุดลิงตัวนี้เนาะก็แบบพี่รายงานมาเมื่อกี้เนี่ยนะครับก็แบบว่าถ้าอยากดูชุดเต็มก็มาดูที่ร้านค้าได้ก่อนนะครับก่อนที่จะไปสุ่มนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนชุดลิงก็น่าจะประมาณนี้เลยก็ถือว่าเท่หรือว่าหล่อกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆกับชุดลิงตัวนี้เดี๋ยวส่วนพี่ก็จะสุ่มเหมือนกันนะครับพี่ก็ชอบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับพี่ว่าเกิดก็เป็นแบบว่ามีลิงอยู่ด้วยนะครับอยู่ตรงเกิดมันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็ส่วนกล่องสุ่มนะครับที่พี่บอกนะครับก็นี่ครับเข้ามาตรงกล่องแล้วก็มาสุ่มได้นะครับสำหรับใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงหรือว่าเล่นตัวละครผู้ชายนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องส่วนกิจกรรมตรงอื่นก็น่าจะไม่มีเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังไม่อัปเดตเข้ามาเนาะมันน่าจะอัปเดตเข้ามาวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าพี่อัดคลิปวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับเพื่อจะได้อัปโหลดคลิปวันเสาร์นะครับน้องให้น้องๆโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2เนาะแล้วก็ส่วนกิจกรรมนะครับก็น่าจะเข้ามาวันพรุ่งนี้นะครับก็เป็นวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์นะครับน้องๆน้องๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับแล้วก็ส่วนใครที่ยังไม่รู้เดี๋ยวพี่จะรายงานวันอาทิตย์อีกทีนึงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะส่วนกิจกรรมตรงอื่นนะครับก็ยังไม่มีนะครับเดี๋ยวพี่ขอย้ำอีกทีนึงนะครับน้องๆก็แบบว่าใครที่อยากได้ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์บวก1เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆก็สามารถคอมเมนต์บวก1ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครเอล็อกตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากได้บัตร
Tá sentindo a energia?
Garena ก็สามารถคอมเมนต์หมายเลข2ได้เลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่มีตัวละครเอล็อกไม่อยากได้ตัวละครเอล็อกก็คอมเมนต์หรือว่า บัตร Garena นะครับก็อยู่หมายเลข2นะครับน้องๆก็คอมเมนต์หมายเลข2ได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากได้บัตร Garena หรือว่าอยากได้ตัวละครเอล็อกก็เลือกโหวตได้ตามใจเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับน้องๆแล้วก็ยังเหลืออีกกิจกรรมหนึงนะครับน้องก็คือกิจกรรมในช่องพี่อีกนะครับก็แบบว่าถ้าน้องดูคลิปพี่นะครับจนถึง 15,000 วิวนะครับก็จะได้รับตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับน้องๆแบบฟรีๆกันเลยทีเดียวนะครับเพียงแต่น้องดูคลิปพี่ให้จบเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครเอล็อกอีก1ตัวนะครับก็เพียงแต่ดูคลิปพี่ให้ถึง 15,000 วิวเนาะถ้ามีเพื่อนๆก็บอกเพื่อนๆนะครับมาดูคลิปพี่ให้ถึง 15,000 วิวด้วยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับวันนี้ก็หมดเท่านี้นะครับก็แบบว่าพี่ก็รายงานกิจกรรมด้วยแล้วก็เอาโค้ดมาแจกด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้โค้ดก็ไปเอาที่ใต้คอมเมนต์ได้นะครับน้องๆก็อย่าลืมโหวตกันนะครับหมายเลข1กับหมายเลข2เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากมี clan ดีๆอยู่นะครับน้องๆก็สามารถเข้ามา test ใน clan ของพี่ได้เนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากมี clan อยู่หรือว่าไม่มี clan อยู่ก็สามารถเข้ามา test ใน clan ของพี่ได้เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบา ย
Chegou a hora.